Hello, good morning. สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับ teacher หวานนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง verb ช่วยนะคะ verb to have นะคะ แล้วก็การใช้ have has นะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ verb to have นะคะ เรามาทบทวนเกี่ยวกับ subject ก่อนค่ะ subject นะคะ แปลว่าประธานนะคะ มาดูนะคะเด็กๆนะคะ ดูช่องสี่เหลี่ยมทั้งหมดมีทั้งหมด 2 ช่องนะคะ เราจะแบ่งประธานออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือ I you we they นะคะ เป็นประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ มีตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปนะคะ และกลุ่มที่ 2 ก็จะมี he she it และก็ชื่อของบุคคลนะคะ ชื่อของบุคคลหรือจะเป็นชื่อสัตว์ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นชื่อสถานที่ก็ได้นะคะ จะเป็นเอกพจน์นะคะ ประธานที่มีหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างนะคะดูทีนี้เราจะแบ่งแยกประธานออกเป็น 2 ส่วนนะคะประธานที่เป็นพหูพจน์ด้านบน I you we they เราจะใช้ verb ช่วยนะคะ ใช้ have นะคะเด็กๆ H A V E have นะคะสังเกตดูนะคะ ด้านข้างจะเป็น robot แปลว่าหุ่นยนต์นะคะ ถ้าจะบอกว่าฉันมี robot นะคะ ก็จะบอกว่า I have a robot นะคะ You have a robot. We have a robot. They have a robot นะคะส่วนถ้าจะด้านล่างนะคะ ประธานที่เป็น he she it และชื่อคนนะคะ จะใช้ has นะคะ H A S นะคะ has นะคะถ้าจะบอกว่าเขานะคะ he คือเขาผู้ชาย เขามี robot นะคะ เขามีหุ่นยนต์นะคะ จะพูดว่า He has a robot. He has a robot. She has a robot. It has a robot นะคะอย่างนี้นะคะถ้าจะเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ประโยคปฏิเสธบอกว่าไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีหุ่นยนต์นะคะ เราจะถ้าเป็น I you we they นะคะ จะใช้เป็น do not have นะคะ do not have นะคะยกตัวอย่างนะคะ I do not have a robot นะคะ You do not have a robot. We do not have a robot นะคะ do not have สามารถใช้เป็นรูปย่อนะคะนะสามารถใช้เป็นรูปย่อก็คือ don't have นะคะ I don't have a robot. They don't have a robot นะคะ ถ้าเป็นประธานที่เป็น he she it นะคะ จะใช้ does not have นะคะ does not have นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ She does not have a robot นะ She does not have a robot นะคะ หรือ does not have ก็สามารถใช้เป็นรูปย่อก็คือ does นะคะ doesn't have นะคะ doesn't have a robot นะคะ อันนี้ก็คือการใช้ have กับ has นะคะ คู่กับประธานนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของหลักการใช้ verb to have นะคะ verb to have กับ has นะคะ เด็กๆจำนะคะ ออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ have has นะคะ verb to have นะคะ เมื่อทำหน้าที่เป็นกริยาหลักนะคะ จะมีความหมายว่ามีนะคะ จะมีความหมายว่ามีและก็กินนะคะ has เนี่ยเราจะใช้กับ he she it นะคะ และประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ มีหนึ่งอย่างนะคะ ส่วน have นะคะ have เราใช้กับ I you we they และประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ ตัวอื่นๆที่มี2อย่างนะคะพหูพจน์ก็คือ2อย่างขึ้นไป เอกพจน์ก็คือ1เดียวนะคะ ส่วน had นะคะ had had นะคะ เป็นรูปอดีตของ have กับ had นะคะ เด็กๆไม่ต้องสนใจตัวนี้เท่าไหร่นะคะ ผ่านไปเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้เราจะใช้ได้กับประธานทุกๆตัวเลยนะคะทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะเด็กๆ I have a new job นะคะ I have a new job สังเกตไหมคะ ประธานก็คือ I นะคะ แล้วตามด้วย verb to verb ช่วยนะคะ ก็เป็น verb to have ก็คือตัว have นะคะ ตามด้วย a new job นะคะ ก็คือแปลว่าฉันมีงานใหม่นะคะตัวอย่างที่2นะคะ the dog the dog ก็คือเป็นสัตว์ตัวหนึ่งเป็นสุนัขหนึ่งตัวนะคะสุนัขหนึ่งตัวเป็นเอกพจน์นะคะ ใช้ has นะคะ The dog has a black tail นะคะม้ามีหางสีดำนะคะดูตัวอย่างที่3นะคะ Tom Tom นะคะ เป็นชื่อคนนะ ชื่อคนนะคะ เราใช้ has นะคะ Tom has a big house นะ Tom has a big house Tom มีบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือการใช้นะคะ เราใช้ have กับใช้ has จำง่ายๆเลยค่ะเด็กทุกคน คืออยู่ที่ประธานนะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ เราใช้ has ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ เราใช้ have นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะเด็กๆว่าประโยคปฏิเสธถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ การใช้ have กับ has นั้นนะคะเราจะใช้ยังไงนะคะดูที่ประธานเหมือนเดิมนะคะถ้าประธานเป็นพหูพจน์นะคะ I you we they นะเราจะตามด้วย verb ช่วยก็คือ don't have นะคะ don't have นะถ้าเป็น he she it ประธานเป็นเอกพจน์นะคะเราใช้ว่า doesn't have นะคะ doesn't นะคะ have นะคะสังเกตที่ประธานอย่างเดียวเลยนะคะมาดูที่ตัวอย่างนะคะข้อหนึ่งI don't have any time I don't have any time ฉันไม่มีเวลาเลยนะคะข้อที่สองนะคะ My boyfriend doesn't have a car. My boyfriend doesn't have a car. แฟนของฉันนะคะไม่มีรถนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างการใช้ประโยคปฏิเสธนะคะทีนี้มาดูที่ประโยคคำถามนะคะเด็กๆประโยคคำถามเราใช้ have had อย่างไรนะคะถ้าเป็น yes no question เป็นการถามตอบแบบใช่หรือไม่ใช่นะคะถ้าใช่เราก็ตอบ yes ถ้าไม่ใช่เราจะตอบ no นะคะเวลาถามเราจะใช้ do ขึ้นก่อนนะคะ do แล้วก็ does นะคะถ้าใช้ do ใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะตามด้วย have นะคะถ้าใช้ does ก็เป็นประธานที่เป็นเอกพจน์แล้วก็ตามด้วย have เช่นกันนะคะมาดูตัวอย่างนะคะเด็กๆ Do you have any books for study English นะคะ Do you have any books for study English คุณมีหนังสือดีๆนะคะสำหรับเรียนวิชาภาษาอังกฤษบ้างไหมนะคะนี่คือคำถามนะคะสังเกตจะขึ้นต้นด้วย do นะคะตามด้วยประธานแล้วก็ตามด้วย have นะคะแล้วตามด้วยสิ่งที่เราต้องการอยากจะถามถึงนะคะถ้าคุณบอกว่าคุณมีหนังสือดีๆสำหรับเรียนภาษาอังกฤษบ้างไหมถ้าเรามีเราก็ตอบ yes I have นะคะถ้าไม่มีก็ no I don't นะคะ I don't have นะคะต่อไปข้อที่2นะคะ Does นะคะตามด้วยประธานที่เป็นเอกพจน์ he she it นะคะ Does Tom have any brother or sister หมายถึงนะครับ Tom มีน้องชายหรือพี่ชายหรือน้องสาวหรือพี่สาวบ้างไหมนะคะถ้าขึ้นต้นประโยคด้วย does นะคะจะตามด้วยประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะเด็กๆคือเป็นชื่อคนเป็น he เป็น she เป็น it นะคะอันนี้คือหลักการใช้เกี่ยวกับประโยคคำถามนะคะที่ขึ้นต้นด้วย yes no question ถ้าเป็น WH question นะคะ what where when why who how นะคะ ก็จะตามด้วย verb ช่วย do แล้วก็ตามด้วยประธานนะคะเลยตามด้วย have นะคะ ทีนี้มาดูที่ตัวอย่างนะคะ เด็กๆ จงเติม have หรือ has ลงไปในประโยคให้ถูกต้องนะคะ สังเกตที่ประธานตัวแรกเลยค่ะ เด็กๆ ตัวที่อยู่ด้านหน้านะคะว่าเป็น he she it เป็น you we they หรือเป็นชื่อคนนะคะ หรือเป็น ชื่อสัตว์ต่างๆด้วยนะคะ ดูที่ข้างหน้าเลยว่าเป็นเอกพจน์หรือว่าพหูพจน์มีหนึ่งอย่างหรือมีสองอย่างนะคะ ข้อหนึ่ง I เป็นประธานนะคะที่เป็นพหูพจน์นะคะมีสองอย่างเราจะเติม have นะคะ I have two school bags นะคะ ต่อไปนะคะข้อที่2 we W E we ตัวนี้แปลว่าพวกเรานะคะ we จุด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  a good family good แปลว่าดี family แปลว่าครอบครัว พวกเรามีอะไรคะ มีครอบครัวที่ดี เราจะใช้ have นะคะเด็กๆ เพราะว่า we แปลว่าพวกเรา พวกเราแสดงว่าพวกเราจะต้องมีกี่คนคะ สองคนขึ้นไปนะคะ เป็นประธานที่เป็นพหูพจน์จะใช้ have นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ขึ้นต้นด้วย he he เป็นประธาน he เขาผู้ชายเป็นประธาน มีกี่คนคะ หนึ่งคน ใช้อะไรเอ่ย ใช้ has นั่นเองนะคะ He has three children children นะคะ He has three children แปลว่าเขาผู้ชายคนนี้มีเด็กๆนะคะ มีลูกชายหรือลูกสาวนะคะ มีเด็กๆด้วยกัน 3 คนนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆ The monkey the monkey เป็นชื่อสัตว์นะคะ ชื่อสัตว์นี่ชื่อสัตว์กับชื่อคนหนึ่งเดียวใช้อะไรคะ ใช้ has นั่นเองนะคะ The monkey has long tail นะคะ ลิงมีหางยาวนะคะ หลังจากที่นะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ have กับใช้ has แล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบเรื่องการใช้ have และการใช้ has นะคะ โดยคุณครูจะส่งลิงก์แบบทดสอบให้นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆ Thank you. Goodbye.